ครับก็ ขับมา จากแม่เปี๊ยะนะครับ มาเรื่อยๆ ก่อนจะขึ้นโคกยาวนะครับตรงโค้ง นะครับ ตรงโค้งก่อนจะขึ้นโคกยาว โค้งนี้นะครับ ให้เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายลงไปถนนคอนกรีตนะครับ โค้งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ ขับไปเรื่อยๆนะครับ เป็นถนนคอนกรีตครับผม เดี๋ยวก็หยุดคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอถึงทางแยกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายต่อ ตรงนี้ก็จะมีเป็นลูกรังนะครับลูกรังก็เดี๋ยว นับจากนี้เป็นศูนย์นะครับศูนย์เดี๋ยวจะนับจากเลขไมล์รถไปนะครับเป็นลูกรัง นะครับก็เป็นสวนยาง ก็เป็นลูกรังอยู่นะครับแต่ว่า ถือว่า เรียบนะครับไม่มี ร่องน้ำนะครับไม่มีร่องน้ำ ไม่มีร่องน้ำเยอะนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถึงทางแยกแล้วก็จะถ่ายต่อนะครับหยุดก่อนครับ นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณ1 กิโลครับ ที่เป็น ถนน หินคลุกนะครับ1 กิโลครับ แล้วก็ต่อด้วยถนนคอนกรีตต่อนะครับ เราก็ขึ้นสะพานไปเลยครับ ตรงนี้มีทางแยกนะครับซ้ายขวาเราตรงไปทางขวาครับ ข้ามสะพานนะครับ ก็จะเจอภูเขา นะครับสวยนะครับสวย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  ขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ครับไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ครับก็ลาด คอนกรีตนะครับ เส้นนี้ก็จะไปทะลุบ้านต้นปลิงนะครับ ถ้าอีกฝั่งเมื่อกี้นะครับที่สะพาน แล้วก็จะไปทะลุที่ ยอดเขานะครับ ทะลุไปว่าหลังได้นะครับเส้นนั้น กัน นะครับก็ ตรงนี้ตอนเช้าน่าจะถ่ายรูปได้นะครับทะเลหมอกนะครับฝั่งนี้สวยอยู่ครับ โอเค นะครับตอนนี้ขึ้นมาจากแยกปากทิงนะครับ3 กิโลนะครับ3 กิโลแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าไปถึง บ้านต้นปลิงนะครับกี่กิโลนะครับ ก็ มีนักวิ่งนะครับถ้าวิ่งคุ้นๆนะครับ เส้นนี้ก็น่าวิ่งนะครับตอนเช้าน่าวิ่งนะครับอากาศน่าจะดี นะครับ มีนักวิ่ง คือขับรถมาสำรวจเส้นทางก่อนนะครับเพื่อ ใครสนใจจะมาวิ่งนะครับวัดระยะเอาไว้จากรถนะครับอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับคลาดเคลื่อนนิดหน่อย ก็ สวยอยู่ครับเส้นทางสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็เข้าหมู่บ้านนะครับเข้าหมู่บ้านแล้ว นะครับแม่ บ้านต้นปลิงนะครับ เข้าบ้านต้นปลิงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไป ชนกับเส้นหลักนะครับ ตอนนี้ 4.2 กิโลนะครับจาก หลักกิโลที่ 2นะครับ หลักกิโลที่ 2เข้ามาทาง ก็ตอนนี้3 กิโล4 กิโลครึ่งนะครับ4 กิโลครึ่ง เดี๋ยวจะ นะครับถึงแล้วนะครับ ถึงถนนหลักแล้วนะครับคือ ถ้าเลี้ยว ซ้ายนะครับตรงนี้ ก็ ไปบ้านหลังนะครับ เลี้ยวซ้ายไปบ้านหลัง เลี้ยวขวาก็ กลับ ไปลานไซนะครับแม่เปี้ยนะครับแม่เปี้ย นะครับก็4 กิโลครึ่งครับมาถึงตรงนี้นะครับ4 กิโลครึ่งมาถึงตรงนี้ถ้าตรงนี้ไปถึงลานไซ นะครับไปถึงลานไซ ก็3 กิโล7 กิโลครึ่ง7 กิโลครึ่งนะครับ7 กิโลบวกไปอีก7 กิโลบวกไปอีก4นะครับบวก4นะครับบวก4ก็11 กิโลกว่านะครับ ขาไป ประมาณ15 กิโลนะครับ14 กิโลนะครับถ้าวิ่งมาจากสนามภูริวิจิตรนะครับสนามภูริวิจิตรก็ประมาณ14 กิโล ได้นะครับได้วิ่งไปกับ1 รอบนะครับ สวยนะครับสวย ทางสวยนะครับตอนเย็นดวงอาทิตย์ตกนี่ก็สวยนะครับ ตอนเช้า ฝั่งดวงอาทิตย์ขึ้นก็มีที่ถ่ายรูปเหมือนกันนะครับก็สวย นะครับ โอเคนะครับ เข้าบ้านลานไซแล้วนะครับตอนนี้ ถึงบ้านลานไซแล้ว ก็6นะครับ7 7 โลครับ 7 โล มาถึงบ้านลานไทรครับ 7 โล 7 กิโลพอดีครับ ถึงศาลาทอดกบนะครับ ถึงศาลาทอดกบ 7 กิโลพอดีนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ ถ้ามาจาก แยกแม่เปียะนะครับ หนึ่งรอบกลับไปที่แยกแม่เปียะก็ 14 โลครับ